ไปดูกันที่จุดผ่อนปรนชายแดนไทยกัมพูชาบ้านตาพระยาบึงตะกวนนะคะก็มีความเงียบเหงาค่ะหลังเวลาทำการด่านกระชับเหลือสามชั่วโมงต่อวันนะคะขณะที่กองกำลังบูรพาก็คุมเข้มนะคะคนเข้าเมืองชาวบ้านหวังทั้งสองนั้นเจรจากันค่ะ ที่บริเวณจุดผ่อนปรนการค้าบ้านตาพระยาบึงตะกวนซึ่งตั้งอยู่ระหว่างอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วกับอำเภอทมพวกจังหวัดบันเตียเมียนเจยประเทศกัมพูชาเป็นจุดผ่อนปรนชายแดนที่ตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติตาพระยาเชื่อมต่อกับแนวเทือกเขาพนมดงรักซึ่งทำหน้าที่เป็นแนวกำแพงธรรมชาติแบ่งเขตแดนระหว่างประเทศไทยและราชอาณาจักรกัมพูชาโดยจุดดังกล่าวค่ะอยู่ในแนวหลักเขตแดนที่สามสิบหกซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่รับผิดชอบของกองกำลังบูรพาครอบคลุมตั้งแต่หลักเขตแดนที่ ยี่สิบแปดถึงสี่สิบแปด ปัจจุบันการเคลื่อนไหวของแรงงานและประชาชนชาวกัมพูชาที่ใช้ช่องทางผ่านจุดผ่อนปรนแห่งนี้ลดลงอย่างเห็นได้ชัดอันเป็นผลมาจากการกำหนดการทำการของด่านที่กระชับมากขึ้นโดยฝั่งไทยค่ะเปิดให้บริการตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาขณะที่ฝั่งกัมพูชานั้นเปิดเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกานะคะส่งผลให้ระยะเวลาที่แรงงานสามารถเดินทางเข้าสู่ประเทศไทย มีเพียง สาม ชั่วโมงต่อวันจากเดิมที่มีแรงงานข้ามแดนวันละประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย คนปัจจุบันเหลือเพียงประมาณ หนึ่งร้อย คนเท่านั้นค่ะทั้งนี้ก็ยังพบปัญหาในบางกรณีที่ประชาชนชาวกัมพูชาเดินทางเข้าเยี่ยมญาติที่เข้ารับการรักษาตัวในฝั่งไทยนะคะแต่ว่าไม่สามารถกลับออกนอกประเทศได้ทันเวลาปิดด่านทำให้ต้องพักอาศัยอยู่กับนายจ้างชั่วคราวในส่วนของการขนส่งสินค้ายังคงดำเนินการตามมาตรการควบคุมโดยอนุญาตเฉพาะรถบรรทุกขนาดไม่เกินหกล้อและส่วนใหญ่ค่ะก็เป็นการขนส่งพืชผลทางการเกษตรทางด้านเจ้าหน้าที่หน่วยเฉพาะกิจชกตาพระยาหนึ่งหนึ่งสองศูนย์ค่ะก็ได้เพิ่มความเข้มงวดนะคะในการตรวจคัดกรองบุคคลจากกรณีตรวจพบชายชาวกัมพูชาอดีตเป็นเจ้าหน้าที่รัฐค่ะซึ่งมีพฤติกรรมพาผู้อื่นลักลอบเข้าประเทศโดยผิดกฎหมายจึงได้ดำเนินการให้ไปยื่นเอกสารแสดงตนณสนามปฏิบัติการเพื่อยืนยันการเดินทางเข้าประเทศตามระเบียบอีกครั้งค่ะสำหรับสถานการณ์การเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารนะคะที่มีรายงานข่าวที่เผยแพร่ในช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมาค่ะว่าฝั่งกัมพูชานั้นอาจมีการระงับการออกอากาศละครโทรทัศน์ไทยอย่างไรก็ตามค่ะทางด้านนายวิเชษฐ์ชาวบ้านจากเมืองศรีโสพลประเทศกัมพูชาซึ่งเดินทางเข้าฝั่งไทยทางจุดผ่อนปรนตาพระยาก็ได้เปิดเผยกับทีมข่าวค่ะว่ายังไม่ได้รับข้อมูลที่ชัดเจนในเรื่องดังกล่าวซึ่ง ตนเองก็เสพสื่อส่วนใหญ่ผ่านทางโทรศัพท์มือถือด้วยเช่นกันทางการทางด้านของการใช้พลังงานและสัญญาณอินเทอร์เน็ตในพื้นที่แนวชายแดนนายวิเชษฐ์ก็ระบุนะคะว่าชาวกัมพูชาบางส่วนนั้นยังคงใช้อินเทอร์เน็ตจากเครือข่ายฝั่งไทยได้ในระยะลึกประมาณห้าร้อยเมตรจากชายแดนและสามารถใช้ไฟฟ้าและอินเทอร์เน็ต ของกัมพูชาเองจากผู้ที่ให้บริการหลายรายในพื้นที่ทั้งนี้หากเกิดความขัดแย้งหรือมีมาตรการตอบโต้จริงผู้ที่รับผลกระทบมากที่สุดก็ย่อมเป็นประชาชนตามแนวชายแดนจึงขอให้ทั้งสองฝ่ายค่ะใช้ช่องทางการเจรจาอย่างสันติเพื่อแก้ไขปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นร่วมกันค่ะซึ่งอย่างไรก็ตามนะคะขณะนี้ยังไม่มีข้อมูลยืนยันชัดเจนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในเรื่องของการระงับการเผยแพร่ละครไทยในฝั่งกัมพูชาซึ่งยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริงต่อไปค่ะขณะที่เรื่องของสินค้าไทยก็ค่อนข้างแน่ชัดอยู่แล้วนะคะว่ากัมพูชารับสินค้าอุปโภคบริโภคจากประเทศจีนและเข้าตรงโดยจีนกัมพูชาโดยใช้ระยะเวลาเพียงห้าวันไม่ผ่านประเทศไทยและสามารถส่งได้เร็วมากกว่าผ่านทางประเทศไทยค่ะ
ก็ต้องเร่งรีบหน่อยครับเพราะว่า เวลาจำกัดไม่อย่างนั้นก็ต้องค้างที่นี่เลยครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าไม่ค่อยส่วนมากจะไม่ค่อยได้ดูส่วนมากจะดูทางโทรศัพท์มากกว่าครับคือทางกัมพูชาเนี่ยเขาใช้อินเทอร์เน็ตของกัมพูชาอยู่แล้วเพราะว่า อินเทอร์เน็ตของไทยเนี่ยส่วนมากจะใช้ได้ในเขตติดต่อที่มันมีสัญญาณฮะพอเลยไปแล้วก็ไม่มีสัญญาณแล้วฮะจะใช้ของกัมพูชา
เลยเข้าไปสักประมาณเท่าไหร่ก็จะ
น่าจะประมาณห้าร้อยเมตรเนี่ยก็ตัดสัญญาณแล้วฮะ ก็ไม่มีแล้วฮะก็น่าจะคนบริเวณตะเข็บชายแดนเนี่ยฮะที่ ใช้การสื่อสารของไทยเป็นเป็นบางส่วน แล้วก็ส่วนระบบไฟกับระบบประปาเนี่ยพอเลยเข้าไปสักห้าร้อยเมตรเนี่ย กัมพูชาน่าจะใช้ประชาชนกัมพูชาน่าจะใช้ของอินเทอร์เน็ตของตัวเองมันมีตั้งหลายเครือข่ายแล้วก็ น้ำประปาก็ก็มีอยู่แล้วฮะกับไฟฟ้าน่าจะเพียงพอฮะไม่น่าจะกระทบมากครับ
ไม่อยากให้เขาตอบโต้กันเนาะ
ใช่ครับอยากให้ปรึกษากันโดยสันติวิธีมากกว่า เพราะว่ามันก็ต้องแบบเกื้อหนุนกันก็ไปมาหากันอย่างปกติธรรมดาเนี่ยฮะมากกว่า
ค่ะซึ่งล่าสุดเมื่อเวลาประมาณ สิบนาฬิกาของวันนี้ที่ที่นะคะชาวกัมพูชาก็ได้ตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตไทยเรียบร้อยแล้วค่ะ